บทที่ 476 ในตอนแรกซูชิงผิงไม่พอใจอย่างมาก กับการที่นางเจ้าและคนอื่นๆที่ผิดนัดในนาทีสุดท้าย แต่วันนี้เธอรู้สึกว่ามันจะดีกว่าถ้าพวกเขาไม่ได้มา เธอจึงพูดอย่างใจดีและสง่างาม เมื่อพี่สะใภ้ทั้งหลายติดธุระฉันย่อมไม่กล้ารบกวน รอยยิ้มของเธอไม่แสดงความขุ่นเคืองราวกับว่าเธอไม่ได้คิดอะไรจริงๆหนานกงเซิงถอนหายใจด้วยความโล่งอก กลุ่มรถมาด้านหลังมาถึงแล้ว หลังจากลงจากรถมาแล้วนางกู้และกลุ่มคนก็เข้ามาทักทายซูชิงผิงทีละคน แม้ว่านางเจ้าและคนอื่นๆจะติดธุระ แต่ก็ผิดธรรมเนียมที่จะให้รุ่นน้องมาด้วยตัวเองเพื่อเข้าร่วมงานเลี้ยงวันเกิดของซูชิงผิง ดังนั้นนางซูจึงขอให้นางกู้มาด้วย ซูชิงผิงพูดด้วยรอยยิ้ม พี่สะใภ้สี่และลูกพี่ลูกน้องทั้งหลาย ให้ฉันพาคุณไปหาฮูหยินโห เพื่อแสดงความเคารพต่อเธอก่อน นางกู้ยิ้มเล็กน้อยและเธอก็รีบพูดว่า ต้องลำบากลูกพี่ลูกน้องผิงนำทางไป มันเป็นสิ่งที่ฉันควรทำอยู่แล้ว ซูชิงผิงพูดอย่างขยันขันแข็ง และพาทุกคนไปที่ลานบ้านของฮูหยินซวนผิงโห เมื่อกลุ่มคนเข้าไปในห้องโถงใหญ่ นางซวนผิงโหกำลังพูดคุยกับซื่อจือลู่เหิง เมื่อเธอได้ยินการแจ้งของสาวใช้ ก็มีรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าของเธอ ลู่เหิงแทบรอไม่ไหวที่จะลุกขึ้นและทักทายเธอ อาเฉิงอาซินอาหาวพวกคุณทุกคนมาที่นี่แล้ว หลังจากพูดอย่างนั้น เขาก็แนะนำชายหนุ่มของคฤหาสน์หนานกงให้รู้จักกับนางซวนผิงโห อย่างกระตือรือร้น นางซวนผิงโห มอบกระเป๋าเงินให้ทุกคนด้วยรอยยิ้ม ขณะแอบบ่นเกี่ยวกับลูกสาวของเธอลู่เจิน เมื่อบอกเธอว่าวันนี้ฮูหยินสี่ของคฤหาสน์หนานกงและคุณหนูหลายคนมา และขอเธอช่วยซูชิงผิงต้อนรับพวกเธอ แต่ลู่เจินก็ออกไปและหายตัวไปอย่างรวดเร็ว ตอนนี้ลู่เจินจากไปแล้ว การบ่นก็ไม่ได้ช่วยอะไร นางซวนผิงโห ได้แต่บอกกับซูชิงผิง ลูกสะใภ้โปรดต้อนรับลูกพี่ลูกน้องหลานชายและหลานสาวของคุณอย่างเต็มที่ อย่าละเลยเด็ดขาด ซูชิงผิงตอบรับด้วยความเคารพ และนำกลุ่มคฤหาสน์หนานกงออกจากลานบ้านของฮูหยินซวนผิงโห ทันทีที่เธอออกมาจากลานบ้าน หนานกงหลินก็เหมือนนกออกจากกรง เธอแทบรอไม่ไหวที่จะถาม ลูกพี่ลูกน้องผิงคุณจะพาพวกเราไปไหนต่อ อาหลิน ซูชิงผิงพูดด้วยรอยยิ้ม มีศาลาไปโป้ในคฤหาสน์หลังนี้วิวสวยฉันจะพาไปชมวิวก่อน หลังจากได้ยินดังนั้นดวงตาของหนานกงหลินก็เป็นประกาย และเธอก็พูดคุยกับหนานกงห่าวน้องชายของเธออย่างไม่หยุด บรรยากาศค่อนข้างอบอุ่นอยู่พักหนึ่ง ศาลาไปโป้ไม่ใช่สถานที่ขนาดใหญ่ แต่ถูกล้อมรอบด้วยต้นสน ตอนนี้เป็นฤดูใบไม้ร่วง คนรับใช้ของคฤหาสน์ซวนผิงโห ได้วางกระถางเบญจมาศที่บานสะพรั่งไว้มากมายรอบต้นสน พวกมันมีสีสันและดูสวยงาม สนามเล็กๆถูกขุดขึ้นมาไม่ไกลนัก เมื่อมองแวบแรกก็มีปลาสีทอง 2-3 ตัวกระโดดขึ้นมาจากน้ำ หยดน้ำเล็กน้อยและส่องแสงเจิดจ้าภายใต้แสงแดด สนามครึ่งหนึ่งล้อมรอบศาลาไปโป้ เมื่อมีลมพัดผ่านทำให้ค่อนข้างชื้น น้องสาว หนานกงซินพูดอย่างตื่นเต้น ชี้ไปที่ปลาสีแดงทองที่กระโดดขึ้นมาจากน้ำตรงหน้าเขา มันเป็นปลาสีแดงทองมันสวยมาก อาซินฉันได้ยินมาว่าปลาสีแดงถูกนำมาเป็นพิเศษจากทางใต้ของแม่น้ำแยงซี มันหาได้ยากในเมืองหลวงแห่งนี้ ซูชิงผิงขัดจังหวะด้วยรอยยิ้ม อาซินคุณไปที่บ่อน้ำแล้วลองดูก็ได้ แต่น้ำนั้นอันตราย ดังนั้นคุณต้องไม่เข้าใกล้เกินไป จากนั้นเธอก็พูดกับหนานกงเย่ด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม อาเย่ไม่ต้องกังวล ฉันจะสั่งให้ใครสักคนคอยจับตาดูอาซินตลอดเวลา ขอบคุณลูกพี่ลูกน้องผิง หนานกงเย่พูดเห็นด้วยแต่ในใจไม่เห็นด้วย คิดว่าไม่เพียงแต่เธอควรจะเอาใจใส่พี่ชายตลอดเวลาเท่านั้น แต่เธอยังต้องบอกชิงหยาให้ติดตามพี่ชายอย่างใกล้ชิดด้วย แต่เมื่อเห็นพี่ชายของเธอดูมีความสุข หนานกงเย่ก็อดยิ้มไม่ได้ บทที่ 477 ภายใต้คำเชิญของซูชิงผิง ทุกคนนั่งลงในห้องโถงของศาลาไปโป้ หลังจากนั้นไม่นาน สาวใช้ของคฤหาสน์โหเสิร์ฟแตงผลไม้ชาและของว่างอื่นๆ หลังจากที่ทุกคนมอบของขวัญวันเกิดให้กับซูชิงผิงทีละคน จากนั้นได้ยินเสียงผ้าไหมและไม้ไผ่ดังมาจากทะเลสาบ และเสียงเพลงไพเราะก็ลอยไปตามสายลมราวกับความฝัน ทุกคนมองตามเสียงนั้นไป ก็เห็นเรือลำเล็กแล่นมาทางศาลาไปโป้ มีเสียงเพลงดังมาจากเรือลำเล็ก หลังจากเรือเทียบท่าแล้ว มีเด็กหญิงตัวเล็กๆลงจากเรือโดยมีผีผาอยู่ในอ้อมแขน เด็กหญิงสวมเสื้อสีชมพูกระโปรงผ้าโปร่งสีเขียวมรกต และมีดอกพลัมสีเงินหนึ่งหรือสองดอกประดับด้วยไข่มุกประดับบนผม เมื่อเธอเข้ามาใกล้ซูชิงผิง เธอก็โค้งคำนับต่อหน้าเธอแล้วพูดว่า ฉันได้พบกับฮูหยินซื่อจื่อแล้ว หวังว่าเธอจะมีความสุขในวันเกิด และใช้ชีวิตที่ดีอยู่ที่นี่ตลอดไป ซูชิงผิงยิ้มแล้วพูดว่า หงกู่ไม่ต้องมากมารยาท จากนั้นเธอก็แนะนำให้ทุกคนรู้จัก นี่คือหงกู่นักแสดงที่โด่งดังที่สุด นักเล่าเรื่องหญิงชื่อดัง ซื่อจือเชิญเธอมาพบฉันเป็นพิเศษ ขณะที่เธอพูด ใบหน้าของเธอแดงเล็กน้อย หนานกงหลินยิ้มอย่างอ่อนโยนและพูดว่า พี่เขยของฉันช่างคิดจริงๆเขาเชิญนักเล่าเรื่องที่สวยงามเช่นนี้มาฉลองวันเกิดญาติผู้พี่ผิง ซูชิงผิงพูดด้วยรอยยิ้ม เมื่อเห็นสิ่งนี้ เขาดีมากจริงๆเธอไม่รู้ว่าเขาเม้มปากด้วยความเบื่อหน่ายหงกูถือผีผาไว้ในอ้อมแขนของเธอแล้วพูดกับหนานกงเย่และคนอื่นๆว่า ฉันได้พบกับคุณหนูทั้งหลายแล้ว หลังจากเห็นพิธีแล้วเธอกล่าวเสริมว่า ตอนนี้หงกูจะเป็นคนเล่าเรื่องให้ทุกคนฟัง จะให้เริ่มเลยไหม เธอมองไปที่ซูชิงผิงอย่างขอความเห็น ซูชิงผิงจ้องมองไปที่หนานกงซินและหนานกงห่าว เห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่สนใจที่จะฟังเรื่องราวมากนัก เธอคิดอยู่พักหนึ่งแล้วจงใจถามนางกู้ว่า พี่สะใภ้สี่คุณคิดอย่างไรกับการเริ่มเล่าเรื่องตอนนี้ นางกู้ตอบตกลงอย่างเป็นธรรมชาติ แต่หนานกงห่าวกลับท้วงว่า ลูกพี่ลูกน้องผิงการฟังเรื่องราวนั้นน่าเบื่อ ฉันขอออกไปดูข้างนอกหน่อยได้ไหม ขณะที่เขาพูดเขามองไปที่หนานกงซิน พยายามขอความเห็นชอบ พี่ชายรองคุณคิดอย่างนั้นหรือเปล่า หนานกงซินพยักหน้าอย่างจริงใจ ซูชิงผิงยิ้มเล็กน้อยและแนะนำอย่างมีอัธยาศัยดี อาซินอาห่าวถ้าไม่อยากฟังเรื่องนี้ ทำไมไม่ไปที่ลานบ้านแล้วเล่นว่าวสักพักล่ะ ทันทีที่พวกเขาได้ยินคำว่า ว่าว หนานกงซินและหนานกงห่าวเบิกตากว้างพร้อมจะเล่น ซูชิงผิงรีบสั่งให้คนรับใช้ของเธอไปเอาว่าวกระดาษมา2ตัว อันหนึ่งเป็นรูปนกอินทรี และอีกอันเป็นรูปแมลงปอ หนานกงซินและหนานกงห่าวต่างมองไปที่นางกู้และหนานกงเฉิงอย่างกระตือรือร้น ก่อนที่จะออกมา พวกเขาถูกบอกให้เชื่อฟังนางกู้และหนานกงเฉิงในทุกสิ่ง ไม่เช่นนั้นพวกเขาจะไม่ได้ออกไปเล่นอีก นางกู้พูดด้วยรอยยิ้ม อาซินอาห่าว เนื่องจากลูกพี่ลูกน้องผิงใจดี คุณก็ไปเล่นได้นะ แต่อย่าเข้าใกล้สนามมากเกินไป หนานกงเฉิงเตือนอีกครั้ง ครั้งสุดท้ายที่ซูชิงผิงตกลงไปในน้ำที่คฤหาสน์ของเจ้าหญิงหยุนเฉิง ทุกคนไปด้วยความดีใจและกลับมาด้วยความผิดหวัง วันนี้เนื่องจากย่าและแม่ของเธอฝากพี่น้องของเธอไว้กับเธอ เธอจึงต้องระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยของพวกเขาเป็นธรรมดา ขอรับอาสะใภ้สี่พี่หญิงใหญ่ หนานกงซินและหนานกงห่าวตอบพร้อมกัน ต่างหยิบว่าวกระดาษขึ้นมาและมองดูอย่างระมัดระวัง ฉันจะไปกับคุณ หนานกงเย่ลุกขึ้นยืนอย่างไม่สบายใจเล็กน้อย แต่ซูชิงผิงผลักกลับเบาๆน้องสาวเย่ ดวงตาของซูชิงผิงเป็นประกาย และเธอพูดด้วยรอยยิ้มอันแสนหวาน อาสินและอาหาวแค่จะไปเล่นว่าว ไม่มีอะไรต้องกังวล ใช่แล้ว หนานกงหลินเบะปากและเห็นด้วย พี่หญิงสามพวกเขาแค่ไปเล่นว่าวกระดาษ จะมีอะไรเกิดขึ้น หากคุณกังวลจริงๆ ก็ให้พี่ชายรองและอาหาวเล่นในลานของไปโป้ซวน และส่งสาวใช้ตามไปเพิ่มอีก 2-3 คน บทที่ 478 อาหลินนี่เป็นความคิดที่ดี ให้พวกเขาเล่นที่ลานของไปโป้ซวนเถอะ ซูชิงผิงชี้ไปที่พื้นที่โล่งนอกหน้าต่าง ดูนั่นสิสถานที่นี้ใหญ่พอและเปิดหน้าต่างออก แค่มองออกไปข้างนอก คุณก็สามารถดูได้ ใช่น้องสาวพี่จะไม่ไปไกล หนานกงซินมองที่หนานกงเย่อย่างน่าสงสาร น้องสาวอย่าตามเรามาเลย ถ้าตามมาน้องชายสามจะไม่ชอบ และไม่ชวนพี่ไปเล่นอีก หนานกงเย่เหลือบมองหนานกงหลินหลังจากได้ยินสิ่งนี้ บ้านที่สามไม่พอใจเขามาก หนานกงเย่ก็รู้มาโดยตลอดว่าหนานกงห่าวไม่ได้ชอบเขา จิตใจของพี่ชายเหมือนกับเด็กและมีเพียงคนเดียวในบ้านที่เล่นด้วยได้ ตอนนี้เขามีเวลาที่ดีที่จะเล่นกับหนานกงห่าว ถ้าเธอไปกับเขา พวกเขาคงไม่มีช่วงเวลาที่ดีจริงๆ ไม่ว่าจะอยู่ในเมืองหลวงหรือในบ้านเกิด ดูเหมือนว่าพี่ชายของเธอจะถูกมองว่าเป็นความอัปยศของครอบครัว หนานกงเย่ทนไม่ไหวที่จะปฏิเสธ ในที่สุดเธอก็พยักหน้าเห็นด้วย พี่ชายแค่เล่นในสนามนี้อย่าไปไกลเกินไป หลังจากที่หนานกงซินสัญญาครั้งแล้วครั้งเล่า เขากับหนานกงห่าวก็เดินออกไปอย่างมีความสุข พวกเขาออกไปจากห้องโถงภายใต้การนำของสาวใช้สองคนจากคฤหาสน์โห และเล่นว่าวกระดาษด้านนอก หนานกงเย่มองออกไปนอกหน้าต่าง และรู้สึกโล่งใจเมื่อเห็นว่าหนานกงซินอยู่ในสายตาของเธอจริงๆ ในเวลานี้หงกู่นั่งลงภายใต้การดูแลของสาวใช้ เด็กหญิงตัวเล็กยืดผีผาให้ตรงแล้วเล่าเรื่อง ในตอนแรกเสียงของผีผานั้นน่าเศร้าและสิ้นหวัง นายพลได้รับคำสั่งให้ปกป้องเมืองและต่อสู้กับศัตรู แต่น่าเสียดายที่เขาพ่ายแพ้และกองทัพทั้งหมดถูกทำลาย มีเพียงลูกชายคนเล็กเท่านั้นที่คลานออกมาจากศพของทหาร ช่างน่าเศร้า หลังจากที่เด็กชายโตขึ้น เขาก็เข้าร่วมกองทัพอย่างเด็ดเดี่ยว เข้าสู่การต่อสู้เพื่อสังหารศัตรู เมื่อหงกู่เล่าว่า ชายหนุ่มเพิ่งพบกับคู่มั่นของเขา ที่มั่นหมายมาตั้งแต่เด็กโดยบังเอิญในสนามรบ แต่เนื่องจากศัตรูโจมตีอีกครั้ง เขาและทหาร 3,000 คนจึงตกอยู่ในภาวะยากลำบาก ในคืนที่หิมะตก ชายหนุ่มกำลังลูบถุงที่บรรจุผมของคู่มั่นของเขาและบอกลาเธอ เขาตัดสินใจเสี่ยงทุกอย่างและต่อสู้กับศัตรูจนตาย ดนตรีไพเราะและโศกเศร้าทำให้ผู้ฟังสะเทือนใจ ดวงตาของหนานกงเฉิงหนานกงหยานและหนานกงหลินเปล่งประกายด้วยน้ำตา และพวกเขาอดไม่ได้ที่จะเอาผ้าเช็ดหน้ามาแตะมุมตา แม้แต่หนานกงเฉิงและหนานกงเย่ก็สนใจเล็กน้อย พวกเขาคิดว่าหงกู่เป็นคนช่างเล่ามากที่สุด แต่เธอไม่ได้คาดหวังว่ามันจะเป็นเรื่องเช่นนี้ ดูเหมือนว่ามีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้หงกู่กลายเป็นนักเล่าเรื่องที่โด่งดังที่สุด แม้ว่าเธอจะเป็นหญิงก็ตาม ในเวลานี้ว่าวนกอินทรีของหนานกงห่าวทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้ว เมื่อเห็นว่าแมลงปอของหนานกงซินยังไม่ถูกปล่อยขึ้นสู่ท้องฟ้า เขาจึงหันกลับมาอย่างรวดเร็วและตะโกนเรียกเขา พี่ชายรองเร็วเข้า หนานกงซินมองที่หนานกงห่าวอย่างอิจฉาแต่ก็ไม่ยอมแพ้ การทำงานหนักได้รับผลตอบแทน ในที่สุดว่าแมลงปอก็ถูกปล่อยสู่ท้องฟ้า ใบหน้าของหนานกงซินยิ้มสดใสราวกับดวงอาทิตย์ เรื่องราวของหงกู่ยังคงดำเนินต่อไป มีการพูดถึงการต่อสู้ระหว่างทหาร 3,000 คนกับศัตรู แล้วเสียงเพลงดังและพลุ่งพล่านราวกับคลื่น และมันเหมือนกับการต่อสู้อันดุเดือดของทหารนับพันคน แต่คู่มั่นของชายหนุ่มอยู่กับเธอทั้งในชีวิตและความตาย และสาบานว่าจะอยู่และตายร่วมกับชายหนุ่ม การต่อสู้ที่ดุเดือด และสัญญารักความเป็นความตายระหว่างชายหนุ่มและหญิงสาวทำให้ทุกคนหลงไหลชั่วคราวและทำให้พวกเขากังวลอย่างมาก สาวใช้ในห้องโถงยืนบังสายตาของทุกคนไม่รู้ว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ และไม่มีใครสังเกตเห็นว่า หนานกงซินและหนานกงห่าวนอกห้องโถงใหญ่ ถูกดึงดูดโดยนกหลากสีสัน นกมีขนาดไม่ใหญ่ไปกว่าฝ่ามือ แต่มันดูน่ารักมาก มันร่อนลงบนกิ่งไม้เบาๆ และมองดูพวกเขาด้วยดวงตาสีเข้ม หนานกงซินและหนานกงห่าวต่างตกตะลึง และพวกเขาไม่อยากปล่อยว่าว นกบินลงมาจากต้นไม้และเดินบนพื้นอย่างสบายๆ หนานกงซินและหนานกงห่าวมองหน้ากัน และย่องเข้าหานกอย่างเงียบๆ แต่ทุกครั้งที่กำลังจะจับนก นกก็จะกระพือปีกและบินขึ้นไปทำให้จับพลาด บทที่ 479 พวกเขาทั้งสองไล่ตามนกออกจากไปโป้ซวนโดยไม่รู้ตัว และทันใดนั้นก็พบว่านกเปลี่ยนจากตัวหนึ่งเป็นสองตัวเล่นกัน ทั้งสองคนอดไม่ได้ที่จะตะลึง คุณชอบนกสองตัวนี้ไหม ทันใดนั้นมีเสียงผู้ชายดังขึ้นไม่ไกลจากพวกเขาทั้งสอง และลู่เหิงก็มองดูพวกเขาด้วยรอยยิ้มบนริมฝีปากของเขา ฉันชอบมัน หนานกงซินและหนานกงห่าวพูดพร้อมกัน ชิงหยาที่ติดตามหนานกงซินรีบทำความเคารพและพูดว่า คารวะลู่ซื่อจื่อ ลู่เหิงยิ้มเล็กน้อย มองสาวใช้สองคนที่ถือว่าวกระดาษแล้วพูดว่า แล้วให้คุณสองคนจะแข่งขันเล่นว่าวกันยังไงล่ะ ว่าวกระดาษใครสูงกว่ากัน ฉันจะให้นกสองตัวนั้นแก่เขา หนานกงซินและหนานกงห่าวตาสว่างขึ้น ลูกพี่ลูกน้องพูดจริงหรือ แน่นอนฉันไม่โกหกคุณ ลู่เหิงดูใจกว้าง หนานกงซินและหนานกงห่าวเล่นว่าวอย่างตื่นเต้นอีกครั้ง วิ่งไปทางนั้นทางนี้และพยายามจะทำให้ว่าวสูงกว่าอีกฝ่าย แต่หลังจากนั้นไม่นาน ทั้งสองคนก็ไม่สามารถบอกผู้ชนะได้ ตรงกันข้ามพวกเขาหายใจหอบด้วยความเหนื่อยล้า ลู่เหิงมองไปที่หนานกงซินและหนานกงห่าวที่ดูเหนื่อยล้า ดวงตาของเขาสั่นไหวและรอยยิ้มก็ปรากฏที่มุมปากของเขาแล้วพูดว่า ฉันคิดว่าพวกคุณเข้ากันได้ดี นกสองตัวนี้ ทำไมคุณไม่แบ่งคนละตัวเหรอ ขอบคุณพี่เขย เมื่อได้ยินว่าทั้งคู่จะได้นก หนานกงซินและหนานกงห่าวก็รู้สึกตื่นเต้นอีกครั้ง และขอบคุณลู่เหิงพร้อมๆกัน อาซินอาห่าว ลู่เหิงมองพวกเขาด้วยความสงสารและพูดว่า ดูสิว่าคุณสองคนเล่นกันเหนื่อยแค่ไหน ให้ฉันพาคุณไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเถอะ ทั้งสองคนกำลังเล่นสนุกสนานกัน เหงื่อออกเต็มตัว ดังนั้นจึงควรเปลี่ยนเสื้อผ้าจริงๆ แต่หนานกงซินคิดถึงคำสัญญาที่เขาทำไว้กับน้องสาว และพูดอย่างลังเล แต่ฉันสัญญากับน้องสาวของฉันว่าจะไม่หนีไปไหน ขณะที่เขาพูดอย่างนั้น เขามองไปที่ชิงหยาอย่างลังเล ก่อนที่ชิงหยาจะพูดอะไร ลู่เหิงก็พูดอย่างรวดเร็ว อาซินสถานที่เปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ไม่ไกล เขาชี้ไปที่เส้นทางที่อยู่ตรงหน้าเขาแล้วพูดว่า คุณจะไปถึงที่นั่นในไม่ช้าถ้าคุณใช้เส้นทางนั้น หากคุณไม่เชื่อฉันคุณมายืนที่นี่ ดูสิคุณเห็นลานเล็กๆนั่นไหม หนานกงซินมองไปในทิศทางที่ลู่เหิงชี้ และแน่นอนว่าเขาเห็นลานเล็กๆที่มีอิฐสีขาวและกระเบื้องสีน้ำเงินอยู่สุดทางของถนน ก็คิดว่าไม่ไกลจริงๆ ชิงหยายังยิ้มและพูดว่า คุณชายรองเนื่องจากเป็นความเมตตาของลู่ซื่อจือ ฉันจะไปกับคุณด้วย เธอรู้สึกว่านี่เป็นเพียงการเปลี่ยนเสื้อผ้าที่บ้านญาติคนหนึ่ง ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องไปรายงานกับคุณหนูสาม ในห้องโถงของไปโป้ซวน หงกู่ได้เล่าว่าในระหว่างการต่อสู้ชายหนุ่มถูกลอบโจมตี และคู่มั่นของเขาก็ใช้ตัวของเธอสกัดดาบไว้ ชายหนุ่มรู้สึกว้าวุ่นใจ และยิ่งเขาฆ่ามากเท่าไรก็ยิ่งกล้าหาญมากขึ้นเท่านั้น เขาตัดศีรษะผู้นำศัตรูในที่สุด และคู่มั่นของเขาก็รอดพ้นจากอันตราย ทุกคนรู้สึกตื่นเต้นเมื่อได้ยินเรื่องนี้ จนกระทั่งพวกเขาได้ยินว่าในที่สุด คู่มั่นของเขาก็กลับมาจากความตายได้ ทุกคนถอนหายใจด้วยความโล่งอก หัวใจของหนานกงเย่ เบิกบาน ต่อมาเธอพบว่าหนานกงซินและหนานกงห่าวหายไป เธอไม่รู้ว่าทำไม แต่เธอรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย เธอเหลือบมองไปหุ้ยแล้วกระซิบว่า ไปหุ้ยไปหาพี่ชายของฉัน ไปหุ้ยพยักหน้าแล้วออกจากห้องโถงใหญ่ไปอย่างเงียบๆในเวลานี้หนานกงห่าวและหนานกงซินได้เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วภายใต้การดูแลของสาวใช้ และถูกลู่เหิงเกลี้ยกล่อมให้กินของว่างเล็กน้อย จากนั้นพวกเขาก็รู้สึกว่าเปลือกตาของพวกเขาหนักอึ้ง หนานกงห่าวเอามือขยี้ตาทั้งสองข้างแล้วพูดว่า ฉันง่วงมาก ฉันอยากนอนจริงๆ ฉันก็เหมือนกัน หนานกงซินพยายามลืมตาอย่างหนัก แต่เปลือกตาของเขารู้สึกหนักมาก ถ้าอยากนอนก็หลับซะ ลู่เหิงแนะนำด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าและเสียงแผ่วเบา บทที่ 480 แต่ว่า ในที่สุดหนานกงห่าวและหนานกงซินก็ล้มเหลวที่จะต้านทานความง่วงและหลับลึกไป พวกเขาไม่รู้ว่าชิงหยาก็ถูกทำให้หมดสติในห้องชั้นใน เด็กหนุ่มคนหนึ่งออกมาด้วยความกลัวและถามว่า ซื่อจือฉันควรทำอย่างไรกับสาวใช้ชื่อชิงหยา แค่โยนมันออกไปข้างนอกก่อน ลู่เหิงพูดอย่างไม่ใส่ใจ มองดูใบหน้าหล่อเหลาของเด็กชายที่หลับไหลอย่างตะกละตะกลาม หัวใจของเขาก็สั่นเทาและเขารู้สึกเหมือนกับว่าร่างกายของเขาร้อนเผา เขาอุ้มหนานกงซินเข้าไปในห้องด้านใน จากนั้นจึงวางหนานกงซินลงบนเตียงอย่างอ่อนโยน ลมหายใจของเขาค่อยๆแรงขึ้น หลังจากที่รอคอยมานานอดทนมานาน ตอนนี้ก็ได้สิ่งที่ต้องการแล้ว ลู่เหิงแก้คอเสื้อของหนานกงซินด้วยมือที่สั่นเทาเล็กน้อย มองดูกระดูกไหปลาร้าที่ละเอียดอ่อนและสวยงามของหนานกงซิน และอดไม่ได้ที่จะกลืนน้ำลายลงไป แต่ในนาทีต่อมาลู่เหิงก็รู้สึกเจ็บที่หลังคอ ดวงตาของเขามืดลงและเขาก็หมดสติไป ไปหุยอุ้มหนานกงซินแล้วเดินไปที่ห้องด้านนอก เดิมทีเธอต้องการพาหนานกงซินกลับไปที่ไปโป้ซวน แต่เธอก็รู้สึกอยู่เสมอว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น หลังจากคิดถึงเรื่องนี้แล้วเธอก็ไปที่ประตูที่สอง สำหรับหนานกงห่าวและชิงหยา เธอตัดสินใจที่จะดูแลพวกเขาในครั้งต่อไป เมื่อคิดเช่นนี้ไปหุยก็รีบออกจากลานเล็กๆในห้องโถงไปโป้ซวน นักเล่าเรื่องของหงกู่กำลังจะจบเรื่องลง ชายหนุ่มต่อต้านการรุกรานของศัตรูและทำคุณประโยชน์มากมายให้แผ่นดิน ในที่สุดเขาก็ได้แต่งงานกับคู่หมั้นของเขา และไม่มีอนุในชีวิตของเขา เมื่อไม่มีสงครามบริเวณชายแดนและมีความสงบทั้งในและนอกราชสำนัก เขาก็ลาออกอย่างเด็ดเดี่ยวและอาศัยอยู่อย่างสันโดษบนภูเขากับภรรยา สืบทอดกันมาเป็นตำนานมาทุกยุคทุกสมัย เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไร แต่เมื่อจับคู่กับเพลงผีผาที่หงกู่เล่น เรื่องราวก็มีความน่าสนใจน่าตื่นเต้นและน่าหลงไหล แม้ว่าเรื่องราวที่เล่าจะจบไปแล้ว ทุกคนก็ยังคงคิดถึงเรื่องนี้อยู่ในใจ หนานกงเซิงคิดกับตัวเองว่านี่คือสิ่งที่คนดีควรทำโดยอาศัยความสามารถของตนเองในการบรรลุความสำเร็จ และคู่มั่นคนนั้นก็เป็นผู้หญิงดีจริงๆที่ไม่ละทิ้งคู่มั่นที่ครอบครัวตกต่ำได้ เขานึกถึงตัวเองและหลิวชิงชิงอยู่ครู่หนึ่ง ในเรื่องนี้เป็นผู้หญิงที่อ่อนแอยากจนและถ่อมตัว แล้วเขาซึ่งเป็นชายร่างสูงที่สง่างามจะได้กว่าผู้หญิงที่อ่อนแอได้อย่างไร ในเวลานี้ไปหุ้ยกลับไปที่ห้องโถงดอกไม้อย่างเงียบๆและกระซิบข้างๆหูหนานกงเย่ คุณหนูสามบ่าวมีเรื่องจะรายงาน โปรดออกมาจากห้องโถงแล้วบ่าวจะอธิบายอย่างละเอียด หนานกงเย่เห็นว่าไปหุ้ยไม่ได้พาหนานกงซินกลับมา เธอจึงนึกสงสัยอยู่ในใจแต่กลับไม่แสดงสีหน้าออกมา เธอพูดกับหนานกงเฉิงที่อยู่ข้างๆ พี่สาวฉันจะไปห้องสะอาดสักครู่แล้วฉันจะรีบกลับมา หนานกงเฉิงไม่สนใจและบอกแค่หนานกงเย่ให้รีบไปรีบมา หลังจากที่หนานกงเย่และอี้เหมยติดตามไปหุ้ยไปยังสถานที่ลับตา ไปหุ้ยบอกหนานกงเย่อย่างชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้น และใบหน้าของหนานกงเย่ก็ดูน่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆจนพวกเธอยังตกใจ แม้ว่าเธอจะประหลาดใจแต่ไปหุ้ยยังคงพูดอย่างระมัดระวังต่อไป คุณหนูสามแม้ว่าฉันจะไม่รู้ว่าลู่ซื่อจือต้องการทำอะไรกับคุณชายรอง แต่ลู่ซื่อจือก็จงใจทำให้คุณชายรองและชิงหยาหมดสติไป เห็นได้ชัดว่ามันไม่ถูกต้อง ดังนั้นบ่าวจึงกล้าที่จะจัดการเรื่องนี้เอง ไปหุ้ยยังเด็กอยู่ ดังนั้นเธอจึงไม่รู้ว่ามีคนสกปรกและน่ารังเกียจเช่นลู่เหิงในโลกนี้ ไปหุ้ยคุณทำได้ดีมาก หนานกงเย่พยักหน้าใบหน้าของเธอมืดมน และหัวใจของเธอเต็มไปด้วยความกลัว ไปหุ้ยดีใจที่เธอตัดสินใจทันทีและพูดว่าคุณหนูสาม บ่าวเพิ่งพาคุณชายรองและชิงหยาไปที่รถม้าที่ประตูที่สอง เสี่ยวซือกำลังดูแลพวกเขาพวกเขาจะสบายดี บทที่ 481 เมื่อได้ยินว่าหนานกงซินปลอดภัยภายใต้การดูแลของเสี่ยวซือ หนานกงเย่ก็โล่งใจเล็กน้อย แต่ความโกรธในใจของเธอยังคงโหมกระหน่ำเหมือนคลื่น และเธอก็พูดอย่างเย็นชา ไปหุยพาฉันไปที่ห้องของลู่เหิง ฉันไม่คิดว่าลู่เหิงจะกล้าหลอกลวงพี่ชายขนาดนี้ ไปหุยตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งและทำตามคำสั่งทันที โดยพาหนานกงเย่ไปที่ลานเล็กๆของคฤหาสน์โห ทันทีที่เธอเข้าไปในประตู หนานกงเย่ก็เห็นคนรับใช้ของลู่เหิงยังคงสลบอยู่ข้างนอก หนานกงเย่ไม่ต้องการสนใจเขาในตอนแรก แต่จู่ๆก็เปลี่ยนใจและพูดกับไปหุยว่า ไปหุยลากเขาเข้ามาด้วย ค่ะ คุณหนูสาม เนื่องจากหนานกงเย่ใช้คำว่าลาก ไปหุยจึงจับเด็กชายที่หลังคอเสื้อแล้วลากเขาเข้าไปในห้องด้านในอย่างไม่ใยดี ไม่ว่าร่างของเขาจะชนเก้าอี้หรือมุมอะไรก็ตาม ในห้องด้านใน ลู่เหิงซึ่งนอนอยู่บนเตียงก็หมดสติเช่นกัน นอนนิ่งเฉยเหมือนกองโคลน หากการจ้องมองของหนานกงเย่สามารถฆ่าคนได้ ลู่เหิงคงถูกตัดเป็นชิ้นๆด้วยการตัดนับพันครั้ง หนานกงเย่หายใจเข้าลึกๆกำหมัดแน่นแล้วพูดช้าๆ ไปหุยตีเขาตีเขาแรงๆ สิ่งนี้ช่วยบรรเทาความโกรธได้ ไปหุยพับแขนเสื้อขึ้นยิ้มอย่างชั่วร้าย ดึงคอเสื้อของลู่เหิงขึ้นและกำลังคิดที่จะทุบตีเขาให้กลายเป็นหัวหมู เมื่อเธอได้ยินหนานกงเย่พูดอีกครั้ง เดี๋ยวก่อน ไปหุยชะงักไปครู่หนึ่ง เกือบจะคิดว่าหนานกงเย่ไม่ต้องการเห็นเหตุการณ์รุนแรงเช่นนี้ แต่หนานกงเย่ก็ยิ้มเบาๆ ไปหุยระวังการทุบตีให้มีเพียงอาการบาดเจ็บภายใน แต่ไม่ให้เห็นการบาดเจ็บภายนอก ไปหุยหัวเราะและพยักหน้าอย่างแรง คุณหนูสามทิ้งทุกอย่างไว้ให้เป็นหน้าที่ฉัน เธอตื่นเต้นมากจนลืมเรียกตัวเองว่าบ่าว ไปหุยใช้ทักษะศิลปะการต่อสู้ทุกประเภทกับลู่เหิง และปฏิบัติต่อลู่เหิงอย่างดี หนานกงเย่มองจากด้านข้างอย่างเย็นชาโดยไม่กระพริบตา ทันใดนั้นเธอก็สั่งให้อี้เหมยอยู่ข้างหลังเธอ อี้เหมยหาทางเรียกหรูอี้มาอย่างเงียบๆ โดยไม่รบกวนฮูหยิน ค่ะ อี้เหมยรีบล่าถอย หนานกงเย่บังเอิญพบเก้าอี้เท้าแขนและนั่งลง สีหน้าของเธอเย็นชากว่าที่เคย หลังจากนั้นไม่นานอี้เหมยก็พาหรูอี้เข้ามา เดิมทีหรูอี้สงสัยว่าทำไมหนานกงเย่ถึงให้เธอมาพบโดยไม่คาดคิด ทันทีที่เธอเข้าไปในประตู เธอเห็นลู่ซื่อจือหมดสติอยู่บนพื้น และไปหุยก็ทุบตีเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า เห็นได้ชัดว่าเธอไม่ได้ยั้งการเคลื่อนไหวใดๆ หรูอี้ยิ่งตื่นตระหนกและสับสน นี่มันเกิดอะไรขึ้น คารวะคุณหนูสาม หรูอี้คำนับด้วยความเคารพ เธอตกใจกลัวและอดไม่ได้ที่จะพูดอีกครั้งว่า คุณหนูสามฉันไม่เคยร่วมมือทำอะไรกับเขาเลย คุณหนูสามโปรดเชื่อฉัน เธอรีบคุกเข่าลงบนพื้น เงยหน้าขึ้นมา ตามคำขอของหนานกงเย่หรูอี้ก็เงยหน้าขึ้นด้วยตัวสั่นเล็กน้อย หนานกงเย่จ้องไปที่ดวงตาของหรูอี้เป็นเวลานาน จนหรูอี้เกือบจะหมดหวังในใจ แต่แล้วเธอก็ได้ยินหนานกงเย่พูดอีกครั้ง ฉันเชื่อคุณ ในที่สุดรูอี้ก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก แต่ในไม่ช้าก็ตกใจอีกครั้ง หนานกงเย่พูดว่า แม้ว่าเรื่องนี้จะไม่เกี่ยวข้องกับคุณ แต่ก็เกี่ยวข้องกับเจ้านายของคุณมากมาย เจ้านายของรูอี้จากปากของเธอหมายถึงซูชิงผิง แต่รูอี้ก็อดไม่ได้ที่จะตัวสั่นในใจ แม้ว่าเธอจะไม่รู้อะไรจากหนานกงเย่เลยก็ตาม รูอี้กำลังจะแสดงความภักดีของเธอ เมื่อเธอได้ยินหนานกงเย่พูดต่อ รูอี้ไปพาเจ้านายของคุณมาที่นี่ คุณหนูสาม รูอี้ตกใจและมองไปที่หนานกงเย่และไม่เข้าใจวัตถุประสงค์ของเธอ